โอ้ยเอา
ล้างวัดล้างวัดล้างที่อยู่ในรูป
โอ้โห
วัดละ
โรงพยาบาล
วัดละก็แย่ละ
โรงพยาบาลล้างสิว่า
ล้างเหมือนกัน
โอเคไม่
เชิญ
ให้อภัย
ไม่เป็นไรล้างเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่มีหนองน้ำล้างมั้งอ่ะ
<laughs> อ๋อเออหรือว่าแบบนั้นมันมีคนอยู่วะ <laughs> มีเหรอ
โอเคแล้วเปิดดู
เฮ้ยพายพายพาย
พาย
ผีพายผีพาย
ก็มาสิ ก็มาสิครับ
แย่ละ
ผีพายผีพายผีพาย
ตรงนี้มีตะปู
ห้องห้องห้องห้ามเยี่ยวมีพิธีนะ
อ๋อผีพายมาไล่ผมนะ
เอ
เฮ้ยทำไมเดินเดินยากอย่างวะ เออเออมันมัน เอา
ปล่อยให้ผีพังประตูไป
นึกว่าจะกระแทกหน้า ขอพังรูอยู่อ่ะ โอ้เสียงยูรินี่กลัวมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวปักทูบให้
ขอกำลังพังรูเราไปยั่วยั่วตีนผีมัน
เฟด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 
เฟดอยู่กับผมเฟดโอ้โหเปิดก่อว่ะฉลาด ถือว่าเดาทางได้ดีนะวัยรุ่น อุ้ยลืมเปิดประตูอ่ะ มันทำลายประตูไปแล้ว
ตรวจละ
โอเคเดี๋ยวจะไปนี่ห้องเยี่ยวให้แต่ยูริอยู่
เอ้า
เอาไงยูริจะขึ้นมาไหมล่ะ
แป๊บนึงนะ โอ้ยโดนอ่ะโอ้โหอะไรวะ
ขึ้นมาได้นะ
โดนทีหนึ่งฟรีๆเลย
การแยกร่างแบบชินบัญชร
ไม่น่าลีลา ไปหาไอเทมก่อน เราเสียเวลากับผีมาเยอะแล้ว
Okay.
นี่ยกเสียเวลาเปล่า
เออมีทูบนะพี่ที่อยู่ไหนบ้างเอ่ย
เฟดเฟดเฟด
โทรศัพท์ไม่เด้งหรอ
ไปไหนวะ
จะเปล่ากันเล่นประตูกับสามทีอะ
ผ่านตะปู
โอเคยูริถ่ายนะขาว
ข้างข้างบนข้างบนจากเก้าเก้าละข้างบนเอ่อเก้าสิบละ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดห้องเยี่ยวให้
ผ่านตะปูแป๊บนึงนะ
ห้องเยี่ยวมีทั้งตะปูทั้งทุบเลย
เก้าห้าละเก้าห้าละ เดี๋ยวมานะ
เอาห้าน้ำมันใช่ไหม
เก้าเก้าเอ๊ะไม่ใช่ดิเก้าแปด เก้าแปดเก้าแปด เก้าเก้าละเก้าเก้าหนึ่ง สวยสวยตานี้สวยอยู่ตานี้สวยอยู่ยังไม่แดงยังไม่แดง
ให้ให้มันฟังประตูเลย โอ้ยเอา
เฟด
ไม่
ไม
ไม่
โอ้โห
่
เก้าเก้าละเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าละเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าละเก้าเก้าหนึ่ง
คือ คือแบบว่าเก้าเก้าสนิทอะคือเก้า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 จริงอะขอโทษนะไมเฟน
เก้าเก้าเก้าจริง
No.
เราขอโทษ เราผิดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เจนเจสลับตำแหน่งนะ
อ่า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 โอเคโอเคโอเค โอ้โหเสียงโอ้โห
เฮ้ย
โอ้
น้ำน้ำไหลลงมาจากข้างบน โอ้โห โอ้โห
โอ้ย
น้ำน้ำน้ำไหล
โอ้ย
น้ำ
นะ
น้ำซึมลงมาหมดแล้ว
กระชุ ตัวแรง
มาก
ใครจะอยู่ให้มึงตีเลยอีกโง่ เอ้าออกเลย
อ้าวพี่
อ้าว
ออก
โอ้
ออก
เลย ออกออกจากเกมเลยเหี้ย
โห โอ้โห
อะไรอ่ะ
หัวร้อนเลยดิตีใครไม่แดงอ่ะ
เราเรา
หัวร้อนอะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือเราเราจุกอันนี้ไปเหรอ เรากวนตีนไปเหรอ ออกเลยอ่ะ
<laughs> หัวร้อนเลยหัวร้อนเลย
อะไรวะ เอาไปเลยหนึ่งใจแล้วก็หนึ่งรีโพร์
อะไรวะ